เย้สวัสดีครับทุกคนนะฮะสวัสดีตอนนี้เราก็พานะครับพี่นัทมาซื้อของนะครับผมนะฮะมา
มาเสียตังค์
มาซื้อของอยู่สกลนคร
อีกแล้ว
อีกแล้วครับท่าน
อีกแล้ว ว่าจะบ่ได้เดินทาง
ทุกวัน
ก็ได้เดินทางเหมือนเดิม
ระยะเวลาสิบสี่วัน
เออ
ถ้าไม่เบียร์ก็พี่ เข้าออกสกลนคร
แล้ว บ่อยมาก
งวด
สองรอบก็มีนะคะ
อืม
มันมันงวดมันงวด
โอ้ท่อพี่ท่อเยอะมากเลย
ท่อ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 
โอ้
ให้ท่อเราจะต้องไปสั่งกับพนักงานค่ะ เดี๋ยวเขาจัดให้
ใช่
เดี๋ยวเขาจะมาจัดตรงนี้ให้ค่ะ
อ๋อ
เข้ารูเข้ารู
อันนี้เราเข้าไปข้างในกันก่อนดีกว่า เป็นไงวันนี้รู้สึก
ฮะ
จะเสียตังค์รู้สึกยังไงบ้างครับ
เบา
เบาตัวเลย
ใช่ปลาส้มนะจ๊ะปลาส้ม
ปลาส้มนะครับ
ปลาส้มครีมช่วยเราได้
อ่าผ่านวิ่งผ่านวันนี้
ปลาส้มเมื่อกี้เบียร์คุยกับใคร
หืม
เมื่อกี้เบียร์คุยกับใครวิดีโอคอลคุยกับใคร
เมื่อกี้เหรอ
ในรถอ่ะใครโทรมา
น้อง
เฮ้ยแม่พี่นัท
อ๋อเมื่อกี้เออที่ที่โทรมาเบอร์พี่นัทใช่ไหม
ใช่
ใช่ แม่พี่นัท
ใช่
วันนี้พี่นัทก็ได้คุยกับแม่
ว่า
ดีใจไหมเห็นพี่คุยกับแม่มีความสุขมากเลย
มีความสุขมากและแม่ก็ภูมิใจมาก
อืม
โมชั่นของเรา
อืม
เราต้องทำให้ได้เราต้อง
วันนี้ดีกว่านะคะพี่ปาว่า
ใช่
ทำให้
มีอะไรบ้างเอ่ยในส่วนของ
สั่งพนักงาน
เออสั่ง
เราทำให้
สิบเต็มสิบไม่มีหักลด
สั่ง ตอนนี้สองสาวก็กำลังเลาะนะครับผม ตื่นเต้นมากเมื่อเจอสิ่งนี้เนาะ
เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับวันนี้ดีไหม
เขาไม่น่าเป็นแบบ
โอ้แบบนี้เปล่าพี่ แบบนี้ป่ะ
นี่
อืมแผ่นโอ้
เดี๋ยวไปถามเขาก่อนมีอันไหนบ้างเราต้องศึกษาเราต้องเลือกดู
อ๋อเดี๋ยวก็ไม่เคยทำแบบนี้เลย
เดี๋ยวก็ไม่เคยทำแบบนี้พี่นายก็ไม่เคยทำอันนี้เป็นไม้
อืม หรือจะแบบบางๆเบาๆแบบนี้ไหมล่ะแบบนี้ก็สวย
ขึ้นบน
แบบลายธรรมดาเนี่ย
นี่เจอแล้วนี่อันนี้อันนี้ชายคาอันนี้เชิงชายนี่
อืม
แบบนี้
มันต้องมันต้องหลายแผ่นเลยทีเดียวนะพี่แบบนี้นะ
เออ
สวยดี
จะเข้ากับบ้าน
สวย มันเข้ากับบ้าน
เหรอ
อืมได้แล้วสิ่งที่เราต้องการแล้วมันเข้ากับบ้าน
แผ่นละเก้าสิบสาม
เอาลายอะไรฟางนี่ฟางฮะ
มันต้องใช้เยอะไหมอ่ะ
ช้างก็มี
ช้างก็มีเบียร์อะไร
ช้างเนี่ยชอบช้าง
เออพี่นัทก็ว่าไหนละช้างอยู่บอก
ไหนช้าง
นี่
ดูไงช้าง
นี่ไง
อ๋อ อ
อื
๋
ม
อ ช้าง อืม
อืมเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นที่มีไหมฝั่งนู้นไม่มีแล้ว
อืม มีแค่นี้
งานอะไรไหนเนี่ย อืมยังไงมันก็ต้องซื้อ ว่ากวางนี่สวย
กวางก็สวย
อืม
พูดพร้อมกันเลย
นี่
กวางน่ารักไหมเนี่ยเบียร์กวาง
เหรอ เออ กวางก็สวย เออ ได้ได้
น่ารัก ธนาคารขายอยู่ใส่
ไม่
พนักงานเหรอ ตอนนี้กำลังเลือกซื้อนะครับผม สิ่งของนะครับผมนะฮะ นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้พวกเราจะซื้ออะไรบ้างนะครับ ก็จะไปซื้อ อ่า ของหลายๆอย่างนะครับผมนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับนะฮะ เบียร์กะซอยเท่าที่เบียร์ซอยได้พี่น้องเอ้ยนะครับ บางคนก็ว่า เรามาช่วยนะครับ เรามาช่วยกันนะครับ มาช่วยกัน จาก จากกกอกมาสกลก็ไกลอยู่นะครับ ต้องข้ามเขาข้ามอะไรมา แล้วก็เข้าเมืองกันทุกวันนะครับผมนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณ อ่า ทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ทุกคนมอบให้กับพวกเราเด้อนะครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมาซื้ออะไรนะฮะ อย่าบอกว่ามีหลายอย่างแน่นอนนะครับ มีหลายอย่างแน่นอน ค่อยๆทำแล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะนะครับ ก็อยากจะทำให้กับเพื่อ เอฟ ซี ด้วยนะครับ เพื่อ อ่า หลายๆคนก็อยากจะมากินข้าวแม่นบ่ล่ะ มากินข้าวแล้วก็มานั่งเล่น จะได้มีมุมนั่งเล่นนะครับผมนะฮะ มุมนั่งลงนั่งเล่น ถ่ายปกกับพี่ ไลฟ์สดใช่ไหม ถ่ายปกปะ
ไม่ค่ะ
อ๋อนึกว่าถ่ายปก ไปเข้าปกด้วย นี่นะฮะ คือเศร้าก็ตื่นแต่เช้าอะเบียร์ก็ได้ ตื่นแบบว่าเอื้อยเรา เรากวนเสียงดังเลยตื่น <laughs> โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้การรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์กับหมอวีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของด้วยกันนะครับวันนี้นะฮะ บ๊ายบายสวัสดีครับ
พี่สีอะไรที่ยอมมา